ทีเด็ดนะครับ พระเอกของรถคันนี้นั่นก็คือในส่วนของท่อแต่งนั่นเองนะครับ แต่มีทั้งเสียงมีทั้งไฟอ่า
ไปใช่ แต่ว่าความยาวของของเนี่ยมันจะยืดออกมาหน่อยหนึ่งผมถึงต้อง
ขนาดล้อพี่
ล้อจะเป็นสิบแปดหน้าหลังเลยก็จะพกยางในแค่เส้นเดียวคือขอบสิบแปด ซี่ลวดเนี่ยอาจจะอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าผมคิดว่าทำทีเดียวแล้วก็ทำให้แม่งดีไปเลย
ไปนอนกิ้งมาแล้วหลายรอบนะครับ
มาไม่กี่ตังค์เองร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทนะครับอ่าต่อมาอันนี้คือหลายรอบมากเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยทุกคนเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบ
ยาวขึ้น
รถสวยขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาจิบแฟร์แลรถนะครับกับบอสเอนะครับบอสเอเขาอยากจะอวดของแต่งนะครับแกก็เพิ่งไปเติมของแต่งมาใหม่นะครับสำหรับคลาสสิกสามห้าศูนย์นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะให้พี่เอเขา present แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับบอกได้เลยว่ารอบนี้มาแบบแน่นๆก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับได้สอบถามกันเข้ามานะครับทั้งในส่วนของล้อชิวหน้าแล้วก็ยังรวมไปถึงทีเด็ดนะครับพระเอกของรถคันนี้นั่นก็คือในส่วนของท่อแต่งนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวไปชมรีวิวจากพี่เอนะครับหรือว่าบอสเอของเรานะครับหรือว่าเอสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนไป
ตรงไหนนู่นเหรอ
ก็เดี๋ยวจะขยับรถไปตรงนู้นนะครับตรงว่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูกันทุกจุดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับ Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ สี Halcyon Grey คันนี้นะครับของบอสเส อ่ะโอเคพี่จัดไป
อะไรอ่ะ
เอาด้านบนก่อนเลยดิ
ด้านบน
ด้านบนยังไงชิวหน้า
ชิวหน้าอันนี้ของของยักษ์บางลม
อ่า
ของยักษ์บางลมได้มา ประมาณพันเจ็ดก็ดีครับตัดลมได้ดีมาก
พันเจ็ด อืม
ขี่ว่าไกลๆแนะนำ
ขายึดขายึดนี่ไปยังไง
ของมันมาทั้งชุด มาทั้งชุดเลย
อ๋อเขาขายเป็นชุดเลยใช่ไหม
ใช่มาทั้งชุดเลยทั้งชุดทั้งชุดนี้เลย
อืม ก็ขายึดค่อนข้างแข็งแรงนะครับรุ่นนี้ก็คือเนี่ยถ้าเกิดตัวยึดตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้แอดมินก็เคย ไม่ใช่เคยแหละตอนนี้ก็คือใช้ชุดนี้ติดตั้งกับ Suzuki Address นะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆอืม
แข็งแรงครับยักษ์บางลมราคาไม่แรงด้วยสู้กับของอีกแบรนด์หนึ่งสบายๆตัดลมดี
อืม ทั้งชุดประมาณพันเจ็ด
พันเจ็ดพันแปดแอปส้ม
อ๋อ แล้วก็
นะ
การ์ดการ์ดไฟหน้าก่อน
การ์ดไฟหน้าการ์ดไฟหน้านี่ของโคราชเรนเจอร์
นี่ นี่นะครับ
อ่า ของโคราชเรนเจอร์
อันนี้เท่าไหร่
หกร้อยมั้งหกเจ็ดร้อยช่วงช่วงเนี้ย
หกเจ็ดร้อยอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของแต่งรวมทั้งหมดทั้งคันณตอนนี้ เท่าไหร่นะครับ ราคารวม สปอตไลท์ของอะไร
ของอะไรไม่รู้แต่ไปซื้อที่ร้านสามสองศูนย์ เอส พี ได้มาสองพันหก
อ๋อ ไม่รู้ว่าอ่านว่าไซเรนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่เอ๋เปิดให้ดู
ไม่รู้
น่าจะอ่านว่าไซเรนเนาะ โอ้ สามสีไหมพี่
สามสี
สามสี
สามสีห้าสเต็ป
อ๋อ อันนี้คือเป็นสวิตช์กระพริบ
อ่า
ก็สวยๆเลยนะครับชุดนี้
กดแต่กดแต่ดัง
อ๋อ เปลี่ยนแต่ได้
แต่เดิมแต่ว่ากดแล้วไฟมันกระพริบขึ้น
อ่า อ๋อ ก็คือพอ เปิดแต่มีทั้งเสียง มีทั้งไฟอ่า
ไปใช่ รอไปใส่หอยโข่งอยู่กำลังหาที่ติด
เออชุดนี้เท่าไหร่พี่ชุดนี้
สองพันหก
สองพันหกพร้อมติดตั้ง
ใช่
ร้าน
สามสองศูนย์ เอส พี ราชพฤกษ์
อ๋อ สามสองศูนย์ เอส พี ราชพฤกษ์นะครับ ก็ไปตามกันได้นะครับ ในส่วนของสปอตไลท์
ราคาดี
ชุดนี้นะครับ แล้วก็
สว่างมาก
เออ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย คือแบบเคยให้แกรีวิวแล้วแหละ แต่ ก็มารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นชุดโคมไฟของ ห้าร้อย
ตัวห้าร้อยครับ
คลาสสิก ห้าร้อย นะครับเนี่ย
ใส่มาดีโป๊ะ
อืม
เลนส์เป็นกระจก ไม่ใช่พลาสติก
หมุนเข้าใช่ไหมพี่ ตัวโคมนี้หมุนเข้า
เอ่อไม่ใช่ใส่เหมือนของเดิมเลย ใส่เหมือนกันเดิมเป๊ะเลยแต่รูมันจะตรงกันหมด แต่ว่าความยาวของของเนี้ยมันจะยืดออกมาหน่อยหนึ่งผมถึงต้องใส่กาดตัวนี้เพื่อลดความยาว
อืม อืม
ไม่งั้นเพราะถ้าเกิดไม่ใส่กาดปุ๊บมันจะตรงเนี้ยมันจะมันจะดูยาวแต่มันถามว่าน่าเกลียดไหมมันก็ไม่น่าเกลียดหรอกแต่นี้เราใส่เพื่อเพื่อลดเพื่อดูจุดจุดเอ่อเขาเรียกอะไร จุดรวมสายตาไงมันจะได้ไม่ดูยาวขึ้น
เท่าไหร่
อันนี้ผมได้มา หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาท
ศูนย์ดอนเมือง
อ่า โอเค อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะ ของแต่งบางส่วนนะครับ ของรถพี่เอเนี่ย เราก็รีวิวกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากจะมาทบทวน ทบทวนเนาะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่นี่นี่ชุด
โคราชเรนเจอร์อันนี้ได้มาประมาณพันพันหกพันเจ็ดช่วงเนี้ย
อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวยึดบังโคลนนะครับ ที่เป็นแบบ เหล็กกลมเนาะพี่เนาะ
สแตนเลส สแตนเลส
อ๋อ สแตนเลสกลม
ใช่
เพราะว่าไอตัวที่เป็นของเดิมเป็นสีมันเป็นสีดำใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีตัวนี้มันจะมีแค่ยึดตรงนี้
อ่า ใช่ ที่มันเป็นแผ่นดำๆอ่ะอ่าอืม
ใช่ถูกต้อง อันนี้เลย
อันนี้ก็จะมีเป็นเหล็กสแตนเลสแบบโค้งนะครับ
ใส่ยึด
เป็นเหล็กเหล็กชุบหรือว่าสแตนเลสแท้
สแตนเลส
อ๋อ สแตนเลสเลยนะครับ ทุกคนเนี่ย
ของโคราชเรนเจอร์
เออโค
งานก็ดี
โคราชเรนเจอร์ ชุดนี้
พันหกพันเจ็ดเนี่ยช่วงเนี้ยซื้อมานานละ
อืม ก็ช่วงนี้ก็ไม่แน่เนาะอาจจะมีลดราคงลดราคาเนาะเออ
อืมใช่ใช่ สั่ง Shopee เหมือนกันผมลูกค้าดีเด่น
เออ
Shopee
วัยรุ่นออนไลน์ <laughs> ของแต่งออนไลน์นะครับ แล้วก็
ชุดล้อ
ชุดล้ออ่ะชุดล้ออันนี้คือเป็นล้อแบบ เป็นขอบเดิมไหม
ไม่อันนี้หน้าหลังเป็นของ
อ่า
Interceptor หกห้าศูนย์
อืมชุดชุดขอบล้อนะครับ เป็นของ
ใช่กระทะ
ของ Interceptor หกห้าศูนย์นะครับแล้วก็ขนาดล้อพี่
Interceptor หกห้าศูนย์ใส่ ล้อจะเป็นสิบแปดหน้าหลังเลย
อืม
แต่จะได้ความกว้างของกระทะมากขึ้นข้างหน้าจะเป็นความกว้างเดิมมันจะเป็นสองหนึ่งห้า
อืมอืม
สิบเก้าอันนี้เป็นสิบแปด สองห้าศูนย์
อืม
แล้วก็ซี่ลวดเป็นสแตนเลสสั่งตัดใหม่
โอ้
แล้วก็ยาง ยางเป็น บี ที สี่หก Bridgestone หน้าหลังเหมือนกัน คือที่ที่เปลี่ยนเป็นชุดเนี้ยด้วยหนึ่งเลยขอบมันเป็นขอบเดิมไอ้ขอบขอบสิบแปดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะพกยางในแค่เส้นเดียวคือขอบสิบแปด ถูกป่ะ เวลาออกทริปออกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้พกยางพกพกยางในได้แค่เส้นเดียวเพราะยางในสามารถใส่ได้กันหน้าหลัง แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพอเป็นขอบสิบแปดหน้าหลังของอินเตอร์เนี่ย เราจะได้ความกว้างของกระทะล้อใหญ่ขึ้นข้างหลังเนี่ยจะเป็นสามร้อยห้าสิบ หน้ายางจะสัมผัสถนนได้มากขึ้นขี่รถมีความเสถียรมากขึ้น แล้วด้วยล้อหน้าเล็กลงการพลิกเลี้ยวควบคุม control จะง่ายขึ้นแล้วรถจะเตี้ยลงมาอีกนิดนึง
อืม ชุดนี้
โอ้
เท่าไหร่
กระทะได้มามือสองในกลุ่มของหกห้าศูนย์น่ะ ได้มาสามพัน
อืม
แล้วก็ ซี่ลวดเนี่ยอาจจะอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าผมคิดว่าทำทีเดียวเลยก็ทำให้แม่งดีไปเลย เป็นสแตนเลสหน้าหลังทั้งคู่เลยสั่งตัดใหม่ทั้งคู่ เฉพาะค่าซี่ ค่าซี่รวมค่าขึ้นประมาณหกพัน
อืม
ยางอีก ยางผมได้มาถูกได้มาคู่หกพันกว่า เป็นเศษกลมๆเลยหมื่นหก
หมื่นหก
แต่ว่ามันขี่ได้ยาวไง
ก็สิ่งที่ได้นะครับ ก็ดูง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยคือแบบรถ ล้อเนี่ยมันเต็มซุ้มล้อนะครับ เนี่ย ซุ้มล้อแล้วมันทำให้รถดูแน่นแล้วก็ดูแบบ ดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของยางก็ เพิ่มการยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับ ทุกคนก็อย่างที่พี่เอ๋บอกนะครับ ในส่วนของยางในก็พกแค่ขนาดเดียวนะครับเวลามีปัญหารั่ว
ใช่ครับ
ล้อหน้าหรือว่ารั่วล้อหลังก็สามารถใช้ยางในนะครับ ที่เราพกไปก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ
ขอบสิบแปดเส้นเดียว
ไม่ต้องพกหลายเส้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก่อนพี่มาตรงนี้ อีกชิ้นหนึ่งนี่
อ๋อการ์ดแข้งโคล่าเรนเจอร์เหมือนกัน
อ่า
ชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียมอันนี้ซื้อได้ซื้อซื้อมานานแล้วประมาณพันพันกว่าบาทเนี่ยพันกลางๆพันห้าพันหกช่วงช่วงเนี้ย
อืม
ซื้อมาตั้งแต่ออกรถละเพราะชอบด้วยด้วยงานเขางานเขาดีแล้วมันเป็นอลูมิเนียมมันจะมันจะน้ำหนักเบาหน่อย
อืม
แล้วก็ด้วยด้วยด้วยฝีมือเขาด้วยงานเขาอ่ะการกัดการอะไรเนี้ย ถือว่าใช้ได้ครับ เบาดี
อันนี้ก็จะต่างจากของศูนย์นะครับ เพราะว่าของศูนย์ก็จะมีปีก
เป็นเหล็ก
มีปีกนิดนึงเป็นเหล็กด้วย แต่อันนี้ก็จะเป็นงานแบบ เป็นแผ่นดัดโค้งนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ กันล้ม
กันล้มก็ รู้สึกจะได้ที่
ศูนย์ไหม
ใช่ไอ้คลาสสิกไลท์
อ๋อคลาสสิกไลท์เท่าไหร่
อันนี้ได้ตอนโปรโมชั่นได้มาพันเดียวเอง
อืมพันเดียว อันนี้ก็ช่วยป้องกันรถของเราได้นะครับ บอกได้เลยว่าพี่เอกแกก็ไปกลิ้งมาหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> โดยเฉพาะที่ศูนย์ดอนเมืองนะครับ นี่นี่นี่เห็นรอยไหมนี่ ไปนอนกลิ้งมาแล้วหลายรอบนะครับ ไปล้มแปะหน้าบ้านก็มีนะครับเนี่ย
ช่วยได้เยอะครับ
อ่า คือคือที่ป้องกันเนี่ย
เยอะมาก
นอกจากป้องกันรถแล้วนะครับ ก็ยังป้องกันในส่วนของตัวเราด้วยนะครับ เวลาที่รถมันล้มมาเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันมี ความยาวเวลามันโดนถนนหรือว่าโดนพื้นมันก็จะไม่ทับขานะครับ
ไม่ทับขา
แล้วเราก็จะไม่บาดเจ็บด้วย ป้องกันเครื่องป้องกันถังน้ำมันได้ด้วย
ถัง
ต่อมา
เอาอะไรก่อนอ่ะ
ต่อมาก็เป็น
เอาชุดบน เบาะ
กระจกกระจกเดิม
กระจก กระจกเดิมแต่ลดขา
อ๋อ
ผมสั่งสั่งลงทุนสั่งสั่งของของแพนทอม ขาเป็นโลหะแต่ว่าของมันเดิมจะเป็นวงรี
อืม
ผมเลยใช้กระจกเดิมมาใส่จะลดความความยาวของกระจกลง
อ๋อกระจก การกระจกสั้น
ใช่
เท่าไหร่พี่
อันนี้ได้มาไม่กี่ตังค์เองร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทนะครับ
ถอดอันเก่าทิ้งไปไอ้มันจะเป็นวงรีไงแล้วแล้ววัสดุมันเป็นมันเป็นพลาสติก
อ่า อืม
อันนี้มันเป็นโลหะ
ก็การกระจกก็สั้นลงนะครับ
ครับ
ก็ดูสวยงามดี แล้วก็มีที่จับมือถือ โมโตเทค
โมโตเทค อันนี้ก็ดีเพราะว่ามันล็อกง่ายไงอันนี้สองร้อยกว่าบาท
ก็หลัง หลังจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ใช้หนังยางรัดนะครับ <laughs> กันตกนะครับ กันโทรศัพท์ตกใช้หนังยางรัดนะครับ คราวนี้ก็
อันนี้แน่นหนาขึ้น
มาเป็นแบบ
แน่นหนาขึ้น
สวยงามมียี่ห้อหน่อยหนึ่งนะครับโมโตเทค
มียี่ห้ออันนี้อันนี้สองร้อยกว่าบาทแอปส้มเหมือนเดิม
ดูมี เอ่อดูมีสกุลลุนชาติขึ้น
มีชาติตระกูล
<laughs> อ่าต่อมาอันเนี้ยคือหลายรอบมากเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยหลายรอบมากเลย
อ่าอันเนี้ยของเดิม
อันนี้คือจบยัง
จบแล้วจบแล้วอันเนี้ย
อ่า
แหลกท้ายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ของ ซี เจ็ดสิบ มาตัดขาออกแล้ว แล้วมันบางเวลาจะเวลาจะให้คนช่วยยกอ่ะเขาจะจับตรงนี้เสมอถูกไหม
อ่าอ่า
แล้วด้วยเหล็กตรงนี้มันบางมากเขาจะยกหัก
อืม
สั่งทำใหม่หนากว่าเดิม ขุนพลมอเตอร์ไซค์
อ่าร้านร้านนี้นะครับ เชื่อใจได้นะครับ ทุกคนงานแข็งแรงนะครับสำหรับ แหลกท้ายแหลกข้างนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปสั่งทำหรือว่าเอารถเข้าไปจอดแล้วก็ออกแบบได้เลยนะครับทุกคน
แหลกข้างถ้าใช้รุ่นนี้เขาบอกว่าพันแปดเองนะใช้เหล็กหนาอย่างนี้เลย
อ่าอ่า โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของร้านขุนพล
ไม่ใช่อันนี้ของของสั่งสั่งของคลาสสิกไลน์เหมือนกันสองพันแปด
อ่า อืม
สั่งตอนนั้นเลยสองพันแปดบอกพี่ถ้าพี่จะทำอ่ะผมเอาพันแปดเองเนี่ยเหมือนเหล็กนี้เลย
อืม
หนาอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วไม่ต้องยึดอย่างนี้มายึดกับตรงนี้แข็งแรงกว่าเดิม
อืม
ทีนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันยังไม่พังก็เลยยังไม่ยังไม่ได้เปลี่ยน
อืม
แหลกท้ายนี่ก็มีส่วนช่วยได้มากเพราะว่ามันเป็นเหล็ก
ก็ถ้าเพื่อนๆจะไปทำ
ยันรถ
rack ท้ายนะครับก็แนะนำให้ทำ rack ข้างไปด้วยนะครับสำหรับร้านขุนพลมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเกิดว่าจะไปทำหรือว่าจะไปจอดทำยังไงก็นัดจองเวลาก่อนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ คืออย่างนี้
อืม
คือเขาจะขึ้นงานศพทุกวันเสาร์
อืม
วันเสาร์วันเดียวนอกนั้นเขาจะขึ้นงานของเขาถ้าจะไปดัดสดหน้าร้านไปวันเสาร์ในเช้าแต่ต้องนัดคิวก่อนนะ
อืม ใช่ต้องจองคิว
ใช่ครับของผมเนี่ยเอาไปทิ้งไว้คือผมไอ้เพราะชุดเนี้ยมันถอดได้ผมมีสองชุด
อ่าอ่า
ถอดทิ้งไว้เลย ขยายความกว้างออกมาข้างละนิ้วมันจะใหญ่ขึ้นเมื่อก่อนมันมันจะเล็กอยู่ประมาณนี้
อ่าใช่ใช่
แต่นี้มันจะขยายกว้างขึ้น หนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะอนาคตเนี่ยผมจะทำเบาะใส่ตรงนี้ เพื่อจะได้นั่งได้แล้วก็ เอ่อ บรรทุกเวลาสัมภาระส่วนใหญ่ผมขี่คนเดียวไงไม่ค่อยมีคนซ้อนก็เลยจะจะ
ไปทำเบาะแบบถอดได้
ใช่แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ย
แล้วชุดเดิมอ่ะมันจะมีหัวน็อตถูกไหม
อืมอืม
ผมผมสั่งเขาทำร้อยน็อตจากข้างล่างเลย ร้อยน็อตจากข้างล่างเลยแข็งแรงมาก
เออเออ
ร้อยน็อตจากข้างล่างเลยเพราะฉะนั้นหัวน็อตตรงนี้จะไม่มี
อ๋อก็คือเสริมบูท
ใช่
เสริมบูทแล้วก็ขันน็อตด้านล่าง
ใช่ร้อยจากข้างล่างขึ้นมาหัวน็อตมันจะไม่มีโผล่อย่างนี้ไง นั่งได้แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ชุดเนี้ยชุดแหลกท้ายเนี่ยผมมีสองอัน
อืม
แป๊บนึงครับแล้วก็มันสามารถถอดได้เลย
ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเนี่ยอืม
มาก
เพราะว่า
หนามาก
แหลกของร้านขุนพลมอเตอร์ไซค์นะครับรถของแอดมินก็ไปทำเหมือนกันนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแข็งแรงแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ใช่ครับราคาแพงพันห้านี้
อืม ก็สมาชิกของเราก็ไปทำหลายคนนะครับก็มีของป่ายืนด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นของบอยวอลแคนด้วยนะครับที่เคยไปทำ รวมถึงอาจารย์หนุ่มด้วยครับอาจารย์หนุ่มก็เคยไปทำที่ร้านขุนพลมอเตอร์ไซค์ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคต่อมากระเป๋า
กระเป๋าข้างนี้ได้มาตั้งแต่ออกรถแล้ว
อืม
คู่หนึ่งพันสอง
อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับทุกคน
ใช่ งานงานดีใช้ได้กันน้ำ
ก็ กระเป๋า ชุดเดิมนะครับงาน ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนังตัวนี้เท่าไหร่พี่
สองปีแล้วอ่ะ
how much
คู่หนึ่งพันพันสองมั้ง
พันสองแหลกลืมละเมื่อกี้
แหลกสองพันแปด
สองพันแปดคลาสสิกไลท์โอเค
คลาสสิกไลท์ครับ โชค
อืม
โชคผมเปลี่ยนเอาใหม่
เอาตอนนั้นไม่ได้อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนั้นเป็นของไอ้นี่ไง
อ่า
วาย เอส
อืม
ไอ้ที่ใส่ยอดนิยมอ่ะ
อืม
แต่แต่ตัวนี้เป็นของ เอส พี เอ็น ยาวสองร้อยแปดสิบ ปรับ preload ปรับ rebound ได้
เอารอบที่แล้วมันสองเจ็ดศูนย์ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะอ่า
ใช่ ดีมากตัวนี้แนะนำ ดีมากครับ
ชุดนี้
ชุดนี้ สองพันเก้าร้อย
สองพันเก้า Shopee
ไม่ใช่อันนี้ไปที่ร้านเลย
อ๋อร้านอะไรนะ
ของติดต่อสวัสดแนนในในกลุ่มสามห้าศูนย์มี
อืม
หรือไม่ก็สั่งสั่งเนี่ยมันจะมีแบรนด์ใน เอส พี เอ็น เนี่ยได้เลย
ก็เอาจริง
มันจะมีสองความยาว
เออ
สองร้อยแปดสิบกับสามร้อย ถ้าไม่ชอบเตี้ยชอบชอบเตี้ยเกิดจากเดิมนิดนึงให้สั่งสามร้อยมันจะสวยอันนี้เนี่ยผมด้วยผมตัวเล็กมันก็เลยลดลดขนาดลงมาหน่อย
อืม ก็เอาจริงๆก็ไอ้นี่เนาะอยากได้อะไรก็ไปถามในกลุ่มอ่ะ
สามร้อย
<laughs> ไปถามในกลุ่มเดี๋ยวก็มีผู้รู้หรือว่าคนที่เคยแต่งมาแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าได้มาจากที่ไหนแหล่งไหนนะครับทุกคน
ตัวนี้ดีตัวนี้ดี แล้วแล้วดีมาก
ก็โชคไปแล้ว ต่อมาที่เด็ด
ท่อ
ท่อ
ท่อตัวนี้เป็นของเป็นท่อเดิมของคลาสสิกห้าร้อย
อืม
เอาไปผ่า ผ่าโล่งเลย แล้วก็ต่อช่วงนี้ ย้ายจุดยึดจุดยึดเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพราะถ้าเกิดว่าจุดยึดเดิมเนี่ยมันจะใส่กับตรงนี้ไม่ได้
อ่า
เลยย้ายจุดยึดแล้วต่อคอเพื่อให้ความยาวท่อมันเท่าเดิม งงไหมเพราะว่าท่อของของห้าร้อยมันจะแค่แค่นี้เอง ถ้าเกิดเราใส่เลยสวมเลยได้ไหมได้แต่ว่าผมดูว่ามันมันมันไม่สวยอันนี้ความคิดผมนะ
อ่า
ผมได้ต่อท่อชุดนี้ขึ้นมาเพิ่ม
อืม แล้วอันนี้ได้ไปผ่าหรือว่าอะไรไหมไม่ได้ผ่า
ผ่าหมดเลยผ่าโล่งเลย
ผ่าโล่ง
โอ้ยแคทมันใหญ่มากยาวมากเลยสามท่อนแล้วก็มีห้องกั้นอีกถ้าไม่งั้นวิ่งไม่ออก
ก็ถอดชุดแคทออก
ใช่
อืม
ผ่าโล่งเลย มีทริคนิดนึงตอนเนี้ยท่อท่อชุดเนี้ยมันไม่ลั่นมันจะเสียงมันจะถ้าถ้าจำได้ว่า ชุดเก่าที่ผมเป็นท่อสั้นน่ะมันจะลั่นกว่านี้ ด้วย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  ตรงเนี้ยมันตรงมาปุ๊บท่อมันจะอยู่ขนาดนี้ถูกไหม
อืม
มันจะเป็นเหล็กรีดออกมาแค่นี้เลย แต่ตอนเนี้ย ข้างในเนี้ยมันจะเป็นตะแกรง แล้วก็มีใยแก้วซับ มันเลยทำให้เสียงซอฟลง
อืม
ข้อดีของท่อตัวนี้อันนี้ความรู้สึกผมนะ รู้สึกว่าปลายมันเดินได้ลึกขึ้นต้นอาจจะช้านิดนึงแต่ไม่ก็น่าเกลียด แต่ปลายแล้วเสียงลากสวยเพราะมากเลย ต้องลอง
ก็มันก็จะยาวขึ้นแล้วก็พูดง่ายๆคือมันสวยขึ้นทุกคน
มันจะดูแน่น
มันสวยจริงๆมันดูแบบ
มันจะดูแน่น
สมส่วนกับตัวรถนะฮะนะครับทุกคนแล้วก็คือยิ่งได้ล้อแล้วก็ผสมกับท่อเนี่ยครับคือแบบมันดูรถเหมือนแบบยาวขึ้นนะครับทั้งที่
เท่าเดิม
ความยาวของตัวรถนะเท่าเดิมแต่พอมีท่อยาวๆแบบนี้โอ้มันดูสวยมากๆเลยนะครับทุกคน
จุดมันจุดเขาเรียกอะไรมันจะมันจะหลอกตาว่าดูรถยาวกว่าเดิม
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วรถ
เท่าเดิม
ความยาวนี่เท่าเดิมนะครับทุกคน นะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบ
ยาวขึ้น
รถสวยขึ้นนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะนั่งให้ดูนะครับทุกคน
อ่านี่นี่เบาะเบาะ
อ่ะบอกบอกก่อนอ่ะบอกบอกก่อนอ่ะ
อ่าเบาะ เบาะคือไอไอเบาะเดิมอ่ะมันขาด มันขาดผมก็เลยไปทำมาชุดใหม่ทั้งหมดเลยแต่งใหม่ทำหนังใหม่
อืม
เก้าร้อยร้านแม็กอุบลตลาดนานาเจริญ
เก้าร้อย แถวไหนพี่
งานดีครับ
นนท์
คลองสองไอ้คลองสองเอง
คลองสอง เฮ้ยแต่ลายสวยนะ
ใช่
ลายสวยนี่
งานดีมาก
ก็คือ
กระชับกว่าเดิม
เย็บลายเป็นสามชั้นแบบนี้เลยนะครับนี่ สามชั้น สวยสวยสวย
งานดีงานดีเก้าร้อยเปลี่ยนหนัง
อืมเดี๋ยวนั่งให้ดู แหม
รถมันดูใหญ่เลยอ่ะ
คือแบบ ด้วยใส่ล้อนะครับที่มันเต็มซุ้มนะครับแล้วก็ท่อที่ยาวขึ้นนะครับมันทำให้รถดูยาวแล้วก็ดู
ข้างเนี้ยมาถ่ายข้างเนี้ยสวย
เพิ่มความคลาสสิกเพิ่มความสวยงามได้เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่พี่เอ๋แกไป เปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คอัพด้านหลังนะครับจากสองเจ็ดศูนย์เป็นสองแปดศูนย์นะครับความสูงที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับส่วนตัวของแอดมินก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็นั่งได้อย่างสบายแล้วพี่เอสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้า
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับสำหรับคนตัวเล็กโช้คขนาดสองแปดศูนย์มิลลิเมตรตัวนี้ก็คือใช้ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับดีครับ
อ่า แต่ถ้าใครอยากได้เตี้ยกว่านี้ก็ต้องเป็นสองเจ็ดศูนย์
แต่ตัวนั้นน่ะถามว่าดีไหมดีแต่ว่าได้ได้ได้
อืม
ได้อะไรได้ความความสูงลดลงแต่ว่าความนุ่มนวลสู้ตัวนี้ไม่ได้
อืม อ๋อ
ผิดเลยลองขี่ดูได้เลย
ตัวโช้คอัพสองแปดศูนย์ตัวนี้มันจะนุ่มนวลกว่า
นุ่มนวลกว่าครับซับแรงได้ดีกว่าตะเข็บถนนขอบถนนร่องถนนเอาอยู่หมด
อืม เดี๋ยวฟังเสียงท่อดีกว่า
จัดไปครับ นุ่มกว่าเดิมป่ะ
เอาไมค์มาจี้ท่อหน่อยพี่นี่ เดี๋ยวให้พี่เอ๋เอาไมค์จี้ท่อให้ได้ได้ฟังกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรอบเดินเบานะพี่เนาะ อ่าเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ได้ฟังกันนะครับทุกคน เอาแบบ นุ่มๆไปก่อน ก็จริงๆแล้วอยากจะให้มาฟังเองนะครับทุกคนคือบอกได้เลยว่ารถพี่เอเนี่ย เสียงท่อคือเสียงท่อดีมากๆนะครับ ก็คือจากปกติที่ว่ามันจะดังลั่นๆหน่อยเนาะตอนรอบที่แล้วที่
จะลั่นลั่น อันนี้มันจะ
ทำท่อไปตอนนี้มันจะทุ้มๆนุ่มๆ
ใช่ นุ่มนุ่มนุ่มหน่อยแบบเหมือนอารมณ์คนแก่ขี่รถอ่ะ
อืม เออ
แต่อยากมีเสียงอ่ะ
ใช่
เหมือนคนแก่ขี่รถแหละ
ก็เสียงนะครับที่เปิดให้ฟังเมื่อกี้ก็เร้าใจมากๆนะครับทุกคน เนี่ยพี่เอเบิ้ลให้ฟังอีกรอบ เสียงดีครับเสียงดี
นี่ท่อเดิมฐาน
เป็นท่อคลาสสิกห้าร้อย สวยพี่พี่สวย สวยไหมคิดว่าเป็นไง
สวยนะ ยาวมากเลย
ไม่มันทำให้รถดู
ช่วงมันยาวไง
มันทำให้รถดูยาวขึ้นเยอะเลยแล้วแบบ เนี่ย พี่ดูล้อ แล้วก็ท่อตัวนี้นะ กับท่อชุดนี้นะ ล้อกับท่อชุดนี้มันทำให้รถดูยาวขึ้น แล้วก็แบบ ดูสวยอะ่ะ สวยงามขึ้นเยอะเลย
ความมิติความยาวรถเท่าเดิมไม่ได้ไม่ต้องยืดเฟรม
เออ ใช่
มันดูเหมือนยืดเฟรมไหมล่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน
เท่าเดิมไม่ได้ยืดเฟรมเดิม
เหมือนยืดสวิงอาร์มออกแต่ไม่ได้ยืดอ่ะ
ท่อมันช่วยหลอกด้วยไง
อืม
ใช่ผมเป็นคนขี้หลอกไง
<laughs> เฮ้ย สวยจริงๆพี่ พี่ต้องไปจัดแล้ว
เอาอีกแล้ว
อ่ะลองคล่อมได้ลองคล่อมได้
ต้องจัดแล้ว
ขอลองได้ไหมอ่ะ
อ่า เดี๋ยวจะให้ให้พี่อิดขับนะครับ
ลองคล่อมได้ขี่ได้รอบนึงเอาไปเลยไปลองดู
มีน้ำมันใช่ไหม
มีมี
เติมมาเต็มถังที่รักเมื่อเช้านะ
ไปลองเลยไป test ได้เลย
กลัวไม่มีน้ำมันไง
ไม่มีหรอก
ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่อิดได้ลองทำการ test Classic สามห้าศูนย์ ของพี่เอนะครับทุกคน
งาเต็มเท้าไหม ชอบชอบชอบ
สวยงามมากๆนะครับ
อย่าขี่รถเพื่อน
อย่าขี่รถเพื่อนนะครับ เดี๋ยวได้ไปแต่งตามเพื่อน <laughs> ไปจัดไปหนึ่งรอบ เดี๋ยวให้พี่อิดไปลองแล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังในส่วนของความรู้สึกกันนะครับสำหรับ Classic สามห้าศูนย์ Halcyon Grey ของ พี่เอนะครับทุกคน ตอนนี้พี่อิดก็น่าจะขับไปนู่นนะครับ เขาใหญ่แล้วจะกลับลงมาน่าจะช่วงเย็นๆ
แต่ แต่คือความรู้สึกอ่ะ พอเปลี่ยนท่อเส้นชุดนี้แล้วอ่ะความเร็วปลายอ่ะมันไม่ได้เพิ่มนะแต่ว่ารอบอ่ะรอบมันจะลึกขึ้นหมายถึงว่ามันเดินเดินได้ลึกกว่าเดิม
อืม ในช่วงช่วงออกตัวมันดีขึ้นไหมพี่
มันเหมือนปลายไหล อ่าอาจจะหนืดไปนิดนึงไม่ไม่น่าเกลียดไม่ถึงว่าเออไม่ไม่รอรอบขนาดนั้นแต่ความเร็วปลายแล้วอ่ะคือรถมันจะ
อืม
smooth ขึ้นความรู้สึกผมนะคือเหมือนแบบท่อมันยาวพอท่อมันยาวปุ๊บพอมันทำงานเต็มระบบของมันแล้วเนี่ย
อืม
กำลังในมือยังเหลืออีกเยอะ
อืม
จังหวะที่เราจะกระชากคันเร่งขึ้นไปเลยอ่ะง่ายขึ้น แต่เสียงมันจะเสียงพอพอลากที่ที่ที่ความเร็วไปแล้วก็ลั่นพอได้อยู่นะ ใช้ได้ นนอะไรก็ได้
โอเค จอดเรียบร้อยนะครับ เอาพี่เอดึงหน่อยครับ ดึงหน่อย รถหนัก ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก ตัวรถน่าจะหนึ่งร้อยแปดเก้าสิบแปด
สองร้อยกว่าแล้ว รถเดิมมันร้อยเก้าสิบห้าแต่ตอนนี้น่าจะเกินสองร้อย
ร้อยเก้าสิบห้า เพราะว่าใส่ไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> ตัวก็น้อยๆ <laughs> เอาเป็นไงพี่ ความรู้สึก
เอาจริงนะ เอาจริงนะ
ที่เก็บไว้นานแสนนาน
ชอบแฮนด์แกมากเลย
อืม
มันได้มันได้แบบระดับพอดีเลยอ่ะ มันไม่ต้องแบบอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ต้องก้ม มันต้องโยไปข้างหน้ามาก
ก็เขาบอกให้เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกแล้วไง
มันได้แบบพอดี พอดีกับสรีระเราเลยอ่ะ ขับทางไกลน่าจะโอเคแหละ เดี๋ยวผมต้อง
โดน
น่ะ เห็นไหม เดี๋ยวผมต้องเอามั่ง
อ่ะแล้ว
แต่แต่แต่ขอขอคอมเมนต์นิดนึง
เชิญ
โซ่พี่ดังมากเลยนะ
ก็สามหมื่นแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะ
อ่า นั่นไงว่าแล้ว
ต้องเปลี่ยนโซ่แล้ว
ใช่ เวลา <coughs> เวลาผ่อนหรือเวลาอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เสียงมันดัง มันดังแล้วมัน
ซื้อไปแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนได้ถูกด้วยตอนนั้นได้มาทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังอ่ะทั้งชุดเลยนะพันสาม
พันสาม
ของอยู่ที่บ้าน
เอาเอาอันนี้ก่อนก็ได้พี่ น้ำมัน น้ำมัน ผมเพิ่งสั่งมา ผมก็ไม่ได้เอามาให้
ไม่เป็นไร
ถ้าพี่บอกผมเอามาหยอด
รู้แล้วล่ะเพราะว่ามันในเพราะว่ามันในนี่ด้วยฝนด้วย โดนฝนมาเมื่อเช้าด้วย
ก็มีท่อมีอะไรมีอย่างอื่นอีกไหม
มีอะไรไหม
หมดหมดยัง
หมดแล้วหมดตังค์แล้ว
หมดยัง ดังแล้ว
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถของพี่เอนะครับ ในส่วนของของแต่งที่มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปแต่งเอาไปเติมให้มันสวยนะครับสำหรับรถของตัวเองได้นะครับ
เจอสอบถามได้ในกลุ่ม ในกลุ่มคลาสสิกสามห้าศูนย์ฮันเตอร์อ่ะมันจะอยู่ในกลุ่มนั้นเช็คสอบถามได้ยินดีให้ความ
อืม
ให้ให้คอมเมนต์ให้ความให้คำแนะนำด้วยความยินดี
อ๋อก็ ก็สนใจชิ้นไหนหรือว่ายังไงก็สอบถามไปที่ในกลุ่มก็ได้หรือว่าจะ Facebook ส่วนตัวชื่อ Facebook
อิสเลตการจนะสหัสภาษาไทยเลย
อืม ก็ไปถามหาพี่เอได้นะครับ ทุกคนหรือว่าบอสเอหรือว่าเอสามทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคนเพราะว่าแกฉายาเยอะไปทำเรื่องไว้เยอะคนคนเนี้ย <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะครับณตอนนี้พี่กิตแกก็ยังตามหาตัวอยู่นะครับ คือแค้นมากนะครับ หลังจากที่โดนเทงานคลาสสิก
นี่นี่จะมีอีกแล้วจะมีอีกแล้วเนี่ยอาทิตย์นี้จะมีอีกแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ย
ที่ดอนเมืองล่าสุด ก็เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เอกแกไปอัปเดตหรือว่าไปแต่งอะไรเพิ่มมาอีกก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับทุกคน
คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง คงไม่มีอะไรแล้วมั้งมันเต็มหมดแล้วไม่รู้จะไปใส่อะไรแล้วใส่ก็รกแล้ว
<laughs> ดูแล้วไม่นิ่งหรอก ไอคนที่บอกว่า เอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่แต่งแล้ว ไม่เพิ่มแล้ว ไม่เหลือ <laughs>
อย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง
ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะไม่แต่งเพิ่มก็อาจจะเปลี่ยนรถใหม่เลยอะไรประมาณนี้นะครับ
รอวันนี้รอช้อนรอช้อนช็อตกันอยู่ รอช้อนช็อตกันอยู่ ช็อตกันหกห้าศูนย์
ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับแนวทางการแต่ง Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ Halcyon Grey นะครับของพี่เอหรือว่าบอสเอนะครับยังไงแล้วก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอด ชาแนล กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าครั้งหน้าบอสเอหรือว่าพี่เอของเรานะครับ จะไปแต่งไปเติมไปเพิ่มอะไรมาอีกนะครับ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่ารถของพี่เอนั้นสวยงาม แล้วก็ดูเท่ดูคลาสสิกมากๆแล้วนะครับทุกคน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up.